เอาละผู้ชมครับตอนแรกก็จะเข้ามาทำคลิปนะครับว่าจะเอาอะไร วี เอส กับอะไรดีนะครับก็พบว่าตอนนี้ WorldBox God Simulator นะครับมีอัปเดตนะครับทำให้ mod ที่ผมลงเนี่ยใช้งานไม่ได้เนี่ย ครับก็เลยไม่สามารถทำอะไรให้มัน วี เอส กันได้นะครับแต่ดูไปดูมาเนี่ยนะครับอัปเดตมีอะไรบ้างนะครับที่เห็นชัดเลยคือมี biome ใหม่สี่อันนะครับเดี๋ยววันนี้เราไม่สามารถใส่พลังวิเศษให้คน วี เอส กันได้เราก็ทำนี้เลยครับผู้ชมรีวิว biome สี่ biome ใหม่นะครับเริ่มแรกผมสร้างอันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับสร้างเกาะขึ้นมาสี่เกาะนะครับเพื่อจะรีวิว biome สี่เกาะนะครับถ้าเรามาดูด้วยแค่สัญลักษณ์เนี่ยเราจะพบว่าแค่นี้ก็จะพอรู้แล้วครับอันแรกเป็น candy นะครับก็เป็นเหมือนลูกอมนะครับท่านผู้ชมเราก็ ใส่ลงไปเลย candy นะครับนี่นี่ก็เป็นพื้นสีชมพูนะครับเหมือนแบบลูกอมลูกวาดอะไรอย่างนี้นะครับอันที่สองเนี่ยนะครับก็เป็นเหมือนคริสตัลนะครับท่านผู้ชมเราก็โปรยคริสตัลลงไป เป็นสีฟ้านะครับ biome ที่สอง อันนี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็น เกี่ยวกับแบบเป็นเกาะที่เป็นทรายนะท่านผู้ชม นี่เป็นเหมือนชายหาดเป็นเกาะจริงๆนะครับที่มีต้นมะพร้าวอะไรอย่างนี้นะครับอันสุดท้ายนะครับอันนี้จะเกี่ยวกับอ่า อ่า เลมอนนะครับคือเกาะมะนาวนั่นเองนะครับประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดเราเอาปุ๋ยใส่ลงไปเนี่ย เราจะพบว่าอ่า มันมีอ่าสิ่งก่อสร้างนะครับไม่ใช่สิ่งก่อสร้างดิต้นไม้เกิดขึ้นจริงๆครับบนเกาะแบบนี้ใช่ไหม candy ก็ลูกพวกลูกอมลูกควาดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็หวานแหววเลยอันนี้ก็เป็นคริสตัลนะครับเกาะคริสตัลได้นะครับอันนี้ก็เป็น ต้นมะพร้าวนะครับชายหาดเกาะอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นมะนาวนะครับที่มีแต่มะนาวเต็มไปหมดนะครับเราจะลองเอามนุษย์ลงไปไว้ในเกาะพวกนี้นะครับ ลองให้เขาใช้ชีวิตอยู่กันว่าเขาจะทั้งสี่เกาะเนี่ยนะครับมันจะสามารถใช้ชีวิตได้อยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขอ หาเอา mod แบบกดเองมาก่อนนะครับกดที่ตัวนี้แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์เพื่อจะเอา โอเคมาแล้ว bug โอเคเพื่อที่โอ้โหของใหม่ปกติหน้าตามันไม่ใช่แบบนี้นะ นี่มันเปลี่ยนไปหมดเลยเหรอ ใช้ไงวะเนี่ย ท่านผู้ชมฮะใช้ไม่เป็น โอ้โหเต็มไปหมดเลยแต่ต้องมาลองใช้แล้วเนี่ยมีให้เราให้เริ่มอันนี้ Fast Spawn Sonic Speed นี่ไงที่ใช้กันบ่อยๆ แล้วก็มีเต็มไปหมดเลยคำสั่งนู่นนี่นั่นนะฮะ อุ้ยเยอะแล้วเนี่ยมากมายเลยอะ โอเคเราใช้แค่นี้ก่อนนะครับ จมมันสั่นดุกดิกแล้วนะเหมือนเขาก็สร้างบ้านได้นะโดยการตัดพวก candy นั่นแหละมาสร้างเป็นบ้านเนี่ยครับ ไม่แน่ใจว่าบ้านจะแตกต่างไปหรือเปล่านะครับ มาดูคริสตัลคริสตัลเหมือนจะอยู่ไม่ได้ หรือเปล่า มีคนมาไม่มีแล้วนะไม่มีหมู่บ้านแล้วนะ อันนี้อยู่ได้นะครับต้นมะพร้าวอยู่ได้อยู่แล้วนะครับนี่นี่เหมือนจะมี อะไรสักอย่างด้วยนะครับเหมือนจะเป็นแบบ อันนี้นี่มันมีเหมือนหลายสีอะ คริสตัลอยู่ไม่ได้นะครับมะนาวอยู่ได้นะผู้ชม มะนาวอยู่ได้นะมะนาวอยู่ได้ เราลองเอาคนใส่ไปในคริสตัลอีกทีนึงฮะคนอยู่บนเกาะคริสตัลไม่ได้ เขาจะตายไหมตายตายหมดเลย เฮ้ยมันมีปีศาจคริสตัลนี่ว่า ท่านผู้ชมบนเกาะคริสตัลมีปีศาจคริสตัลด้วยเดินอยู่เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันไม่ได้มีแค่คริสตัลอย่างเดียวนะครับมันมีปีศาจคริสตัลด้วย ถ้าเราดูดีๆ เนี่ย ท่านผู้ชมมันน่าจะเป็นคนที่โดนคริสตัลเกาะกินนะครับทำให้ เขากลายเป็นอะไรแบบนั้น อะไรจะอยู่ได้เปล่าไม่ได้ฮะโดนโจมตี สามสองหนึ่งหมดเราจะลองเอาอันอื่นเข้าไป พวกเอล เอลอยู่ได้ไหมเอลก็อยู่ไม่ได้ ออกล่ะ ออกอยู่ได้ไหม ออกก็อยู่ไม่ได้ฮะโอ้ตายหมดคนแค่ล่ะ คนแค่อยู่ได้ไหม เหมือนจะอยู่ไม่ได้นะครับเหมือนเหมือนอันนี้หลายๆอย่างซึ่งบ้านแคนดี้เฮ้ยแคนดี้อันนี้มันปราสาทใหม่ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นอันเนี้ย ของใหม่เหรออัปเดตเหรอ ไม่เคยเห็นปราสาทหลังนี้ฮะมีกังหันด้วยปกติไม่มีกังหันนะ เพิ่งเคยเห็นนะครับไม่แน่ใจว่ามีบ้านเดียวหรือเปล่าเราไปดูที่อื่นนะว่าเขามีกังหันมีบ้านใหม่ไหม อืมนี่ของใหม่นะครับเหมือนจะมีการอัปเดตพวกสิ่งก่อสร้างนะครับมีกังหันลมนะครับที่อัปเดตเข้ามา ในเมืองก็ อ่ามีมีพวกสิ่งก่อสร้างนิดหน่อยนะครับที่เปลี่ยนไป เฮ้ยเฮ้ยเขาสร้างได้เฮ้ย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 มีคนอยู่ได้ เฮ้ยจริงดิ คนคนแคะอยู่ได้ฮะ คนแคะโคตรแข็งแกร่ง คนแคะอยู่ได้ ใครอยู่ไม่ได้แต่คนแคะอยู่ได้ฮะ เออเอลก็อยู่ได้ไม่กลัวด้วยอ่ะเก่งมากๆสุดยอดเลยฮะ และนี่นะครับก็คือไบโอมนะครับทั้งสี่ไบโอมนะครับสรุปว่าคนแคะกับเอลนะครับสามารถอยู่ในคริสตัลได้ด้วยสร้างหมู่บ้านยิ่งใหญ่ได้เฉยเลยนะครับ แล้วก็มีสิ่งก่อสร้างมาใหม่นะครับที่เราไม่เคยเห็นนะก็คือกังหันลมนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าอะไร นะครับ หรือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีนานแล้วอะแล้วมันโดนมอดครอบมันก็เลยไม่เห็นนะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะช่วยช่วยบอกผมหน่อยครับว่ามันมีนานแล้วหรือเปล่านะครับหรือเพิ่งอัพเข้ามาอยากรู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้มอดมันใช้ไม่ได้อะ เฮ้ยเฮ้ยโรงฝึก มีโรงฝึกด้วยเพิ่งเคยเห็น <laughs> ก็มีการอัปเดตนะครับและนี่ก็คืออัปเดตนะครับทั้งสี่ไบโอมนะครับเป็นการรีวิวสั้นๆแล้วกันเนื่องจาก ไม่สามารถทำคลิปแบบที่จะเอาความสามารถใส่ให้กันได้นะครับ ใครชื่นชอบนะครับก็กดไลค์เป็นกำลังใจเราได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเกิดมอสเนี่ยเขาพัฒนากลับมาใช้งานได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาลุยกันต่อนะครับกับการเอาความสามารถนู้นความสามารถนี้มา V อง วี เอส กันอะไรแบบนี้ไม่รู้ว่ามีความสามารถใหม่เพิ่มเข้ามาหรือเปล่านะถ้ามีเดี๋ยวได้สนุกกันแน่นอนนะครับวันนี้ไปแล้วหรือก็ติดตามกันกันครับ